ล่าสุดใหม่พัชรีออกมาเคลื่อนไหวแล้วพี่คำผาน
ครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนาะเป็น
อืม
ตู้ลำโพง
อืม
ถล่มลงมาใส่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปดูการแสดงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาพี่น้องแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพี่คำผาน
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับผม
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผาน
คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เป็นจังไดแน่เมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับทางด้านอ่าใหม่พัชรี
ค่ะ ค่ะ
อ่าศิลปินหมอลำซิ่งชื่อดังพี่น้องได้ไปทำการแสดงเนาะงานงิ้วอยู่ทางชุมแพ
ค่ะ ค่ะ
อ่าจังหวัดขอนแก่นแล้วคณะทำการแสดงอยู่อ่า เอฟ ซี แฟนคลับกำลังม่วนด้านหน้าเวที
ค่ะ
คนหลายพี่น้อง ตู้ลำโพงอ่าแล้วก็ป้ายสปอนเซอร์
ค่ะ
อ่าได้ล่นลงมาอ่าทับเข้าไปอ่าใส่ เอฟ ซี แฟนคลับที่กำลังม่วนหน้าเวทีเอ่อแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้พี่น้องทางด้านใหม่พัชรีได้ออกมาเคลื่อนไหว
ค่ะ
อ่าว่าจังใดแน่ตี
ค่ะ
อ่าจากเหตุการณ์อ่าที่เกิดขึ้นตอนแสดงคอนเสิร์ตพี่น้องลมแฮงจนเหตุให้นั่งร้านลำโพงอ่าเสียงกลางได้ล่มลงมาบริเวณอ่าคนดูตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วนะคะอ่าคนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย คุณหมอให้กลับบ้านแล้วเอ่อเหลือแต่พี่แดงเพิ่นว่าที่หัวแตกและกะแขนหัก
ค่ะ
อ่าไม่ได้เข้ามาเยี่ยมและกะสอบถามอาการกับทางโรงพยาบาลเรียบร้อยอ่าและกะส่วนที่อ่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอ่าได้ก็ได้กลับบ้านเรียบร้อยแล้ว ไม่และกะทีมผู้จัดและกะพี่ๆอ่าจะตามหาและก็ได้ประสานอ่าไปยังท่านที่ได้รับบาดเจ็บที่กลับบ้านไปแล้วเพื่ออยากสอบถาม
ค่ะ
และก็แสดงความรับผิดชอบเพิ่นว่าอ่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อ่าถ้าท่านได้อ่านข้อความนี้ติดต่อกับเบอร์นี้ด้วยนะคะอ่าส่วนอาการพี่แดงไม่จะอัปเดตเรื่อยๆเพราะอ่าได้คุยกับลูกสาวแกและก็ญาติแกเรียบร้อยแล้วอ่าบ่มีผู้ใดเสียชีวิตนะคะ ทุกคนปลอดภัยจ้าและก็ทางปีใหม่ละอ่าและก็ทางทีมผู้จัดก็ได้ถิ่มเบอร์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม ค่ะ
อ่าสำหรับท่านที่กลับบ้านแล้ว
อืม
ก็คือเพิ่นสิออกมารับผิดชอบนั่นล่ะพี่น้อง
ค่ะ
อ่าไม่ขออนุญาตอ่าทางโรงพยาบาลและก็ทางผู้เจ็บแล้วนะคะสำหรับอ่าภาพไทยอ่าที่ไทยอันนี้ล่ะอัปเดตอาการ
อืม ก็คือหลังจากที่ทำการแสดงจบไปเมื่อคืนนี้เนาะ
อืม
ทีมงานใหม่พัชรีเต็มวงเมื่อคืนนี้เล่นอยู่ที่อำเภอชุมแพ
อืม
จังหวัดขอนแก่นเป็นงานงิ้วเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าผู้ใดที่ไปเบิ่งการแสดงเมื่อคืนนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันคนเรือนหมื่นให้คำพาน
อืม ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับไปให้กำลังใจทีมงานใหม่พัชรีเรียกว่าอะหยะคือเก่าเหมือนเดิมแม่นบ่เห็นหลายๆท่านมีการถ่ายคลิปถ่ายรูปลงเนาะพี่น้องเนาะในแพลตฟอร์มของคนหลายอีหลีเมื่อคืน
ครับ อืม
แล้วเหตุการณ์ที่หลายๆคนบ่คาดคิดเพียงคำผานเฮาสิเห็นภาพบรรยากาศคือ
อืม
ลมแรงมากจังซี่แม่น
ครับ
ลมแห้งเฮ็ดให้ตู้ลำโพงนี่ล่ะถล่มลงมารวมถึงป้ายสปอนเซอร์
อืม
อ่า ถล่มลงมาใส่ใส่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปดูการแสดงเมื่อคืนแต่ว่าหลายๆคนเนาะบางคนคือบ่ทันได้เห็นข่าวบ่ทันได้ฮู้ชัดเจนจังซี่ก็มีการสู้กันไปมีผู้เสียชีวิตบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บระนาวจังซี่แหมแต่ว่าล่าสุดนี่ทางด้านของพี่ใหม่พัชรีออกมาเคลื่อนไหวแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนประมาณนี้เพียงคำผานแต่ว่าก็ถือว่าบ่รุนแรงเนาะ
ครับ อืม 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 อืม
พร้อมกันนี้คุณใหม่พัชรีพร้อมกับทีมงานพี่น้องแสดงความรับผิดชอบทำการแสดงจบเป็นที่เรียบร้อยเดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปอสอบถามไปให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนี่ล่ะแล้วก็มีการถิ่มเบอร์โทรไว้เพราะว่าบางท่านเพิ่นกลับแล้วจังซี่แหม
อืม อืม
สำหรับเบอร์โทรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดมินหน่อยขออนุญาตว่าให้เพิ่นจักหน่อยเป็นเบอร์ศูนย์
อืม
เก้า แปด ห้า หก เก้า แปด เจ็ด เก้า สามพี่แจ็คเพิ่นว่า
อืม
สำหรับผู้ใดที่ได้รับบาดเจ็บกลับบ้านแล้วก็สามารถติดต่อกลับไปหาเบอร์นี้ได้พี่น้องเป็นทีมผู้จัดว่าซั่น
อืม ครับ
อ่ะ
อืม
ก็
ซึ่งตอนแรก
เยียวยากันไป
อ่าตอนแรกเห็นข่าวเนาะพี่น้องเนาะว่าบาดเจ็บไปสิบกว่าคน
ค่ะ อืม
เออจั่งซี้เราก็ตกอกตกใจ
ค่ะ
เออ โอ้ ถือว่าบาดเจ็บหลายเดะนี่ จั่งซี้น่ะข้อยยังคิดอยู่ว่า เอ้า ตู้ลำโพง ตู้ลำโพงหล่นลงมา
ค่ะ
มัน มันสามารถสิทับคนได้หลายปานนี้บ่จั่งซี้นะเออ
อืม
แต่ว่าทางนั้นเพิ่นออกมาบอกว่าบาดเจ็บสองบ่
บาดเจ็บสองนะพี่น้องเนาะซึ่งสำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนหลังจากที่ว่านำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยทางด้านทีมงานของพี่ใหม่พัชรีกับสปิริตของคำว่าศิลปินทำการแสดงต่อจนว่าจบพยาคำผาน
อืม ครับ
อ่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงตีสามโดยประมาณเนาะพี่น้องเนาะกระจวดจ่ายคือเก่าว่าสั่นเถาะนี่ล่ะเพิ่นว่าคำว่าสปิริตของคำว่าศิลปินพยาคำผานเฮาสิเห็นหลายๆเทื่อพี่ใหม่พัชรีเรียกว่าสถานการณ์ใดสิเกิดขึ้นก็ตามเพิ่นเอาอยู่ทุกสถานการณ์อีหลี
อืม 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 ครับ อืม
บ่ว่าสิเป็นก้อนหน้านี้มี เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะเพิ่นม่วนหลายขึ้นไปตู้ลำโพงเห็นบ่พยาผาน
อืม อืม ครับ
ขึ้นไปตู้ลำโพงไปเต้นอยู่เทิงลำโพงด้านหน้าเวทีบ่เต้นขึ้นไปเต้นเทิงลำโพงว่าซั่นเถาะจนว่าพี่ใหม่พัชรีนี่ได้มีการเชิญลงมา
อืม อืม
<laughs> เชิญลงมา
เอา
เอา
ก็นั่นล่ะก็สิว่าจั่งใดล่ะ
ค่ะ
มันก็บ่สมควร
ค่ะ
เออ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า อ่า ตกหล่นลงมาให้บาดเจ็บจั่งซี้ก็เพิ่นก็ยากอีกล่ะห่านี่
อันตรายอันตราย
เออ แต่ว่างานนี้ก็ต้องยอมรับเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นศิลปินเองก็ดี
ค่ะ
หรือว่าทางผู้จัดก็ถือว่าสปิริตยอดเยี่ยม
ค่ะ
อ่า มีการนี่ล่ะ โพสต์ขนาดว่าเพิ่นกลับบ้านไปแล้วเด้เออ
อืม
ก็คืออยากแสดงความรับผิดชอบ
โทรตามหา
อ่าว่านี่ล่ะมันบาดเจ็บในงานของเรา
ค่ะ อืม
เออ เราก็อยาก อ่า ซอยบ่ว่าสิเป็น อ่า ในส่วนใดล่ะ ค่ารักษาบ่หรือว่า
ค่ะ
อ่า ผูกคอต่อแขนอิหยังก็ว่ากันไป
ตามความเหมาะสมว่าซั่นเถาะอ่าเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องเนาะตามความเหมาะสมนั่นล่ะซึ่งมื้อคืนนี้เรียกว่า
แม่น อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับสายหมอลำก็ตกอกตกใจบ่แม่นเฉพาะผู้ที่ไปเบิ่งการแสดงด้านหน้าเวทีเท่านั้นพี่น้องรวมถึง
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับนี่ล่ะสายหมอลำที่อยู่นำบ้านหลังจากที่มื้อคืนนี้มีการลงข่าวหลายช่องเพียงคำผาน
ครับ
บ่ว่าสิเป็นในแพลตฟอร์มสีฟ้าจังซี่เนาะเห็นโพสต์กันหลายเลยส่งกำลังใจ
อืม อืม อืม
อ่าบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ศิลปินหมอร้องหมอลำแห่ส่งกำลังใจทีมงานใหม่พัชรีจังสี่แม่
อืม ครับ อืม
อ่ะเป็นจังใด
เออจังสันตัวบัดที่นี่เนาะ
อันนี้ก็เป็นความ
เมื่อคืนนี้
หาความห่วงใยค่ะ
เมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่า อ่าช่วงนี้บรรยากาศมันค่อนข้างสีแปรปรวน
อืม ค่ะ
เออหลายๆพื้นที่ก็มีฝนตกหมอลำก็ยกเลิกงานไปก็มีอ่าแล้วคือจังอ่าวงไม้พัชรียังสีกะอ่าลมแห้งอันนี้เกิดจากสาเหตุลมแห้งเป็นหลักเลยพี่น้องอ่าตู้ลำโพงแล้วกับป้ายสปอนเซอร์ที่ที่ติดอยู่ข้างอ่าเวทีน่ะมันก็มีการล่มอืมล่มลงมาอ่าปลิวลงมาใส่อ่า
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปเบิ่งคอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ถือว่าอ่าผ่านไปได้ด้วยดีอ่ามีบาดเจ็บก็คือนักๆตอนนี้ก็เป็นพี่แดงอ่าที่มีแขนหักหลักกาหัวแตก
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมเนาะเอาก็ขอให้พี่อ่าฝ้าวเศร้าเร็วๆเออเสื้อมันว่า
ค่ะ
สุดยอดอยู่แล้วอืมทางด้านกำลังใจจากพี่ใหม่พัชรีไปไปเองเลย ไปดูแลเองเลยเออแล้วก็เพิ่นก็สิไปเยี่ยมเรื่อยๆอัปเดตอาการเรื่อยๆพี่น้องก็ขอให้พี่แดงอ่าหายวันหายคืนว่าจังซั่นซะอ่ะนั่นล่ะสำหรับผู้ใดที่กลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าได้รับบาดเจ็บจากงานคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อไปหาเพิ่นได้พี่น้องให้เพิ่นสำบายใจนำเออทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะเอาว่ากันไปตัวบัดที่นี่
อืม ดูแลกันไปเยียวยากันไปว่าซั่นเถาะ
แล้ว ช่วงนี้
แนวใด
สิเห็นได้ว่า
ค่ะ
หมอลองหมอลำก็มีหลายพื้นที่อ่าหลังจากว่ากันว่า ออกพรรษาลาพระเจ้า บุญกฐินกับเบิดอะไรบัดที่นี่
ค่ะ
ต่อไปนี่สิเป็นบุญแจกข้าวบุญบวชงานแต่งงานหยังก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
หมอลองหมอลำฟีเวอร์ หลายๆคนเนี่ยโอ้ยจ้าง เป็นตอนซ่อน
อืม
อืมเอาสู้ๆกันไปเออ
อ่ะจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายท้ายสุดก็ส่งกำลังใจนั่นล่ะบ่ว่าสิเป็นอ่าพี่น้องชาวอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นที่ไปเบิ่งการแสดงเมื่อคืนนี้ปลอดภัยปลอดภัยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมงานหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีเพิ่นไปกับพี่อาร์มน้อยโรจนันท์แม่นบ่อ่าถือว่าเป็นศิลปินที่น่ารักทั้งคู่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม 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 ครับผม คู่ขวัญคู่ดูโอ
แม่นบ่อ่ะ
อืมเล่นเถิง
เล่นถึง
เออ จ้างหาเล่นซิป
จ้างหาเล่นสิบ
อืม
<laughs> บ่ขาดทุนว่าซั่นเถาะสำหรับผู้จ้างเอาจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ แมน อ่า จากล่าล่าจากพี่น้องไปแต่เพียงสำนีแล้วมาพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคร
ค่ะ ขอับคุณค่ะ
บ